ถามพี่หน่อย
ถามพี่หน่อย ถามพี่หน่อย
ถามพี่หน่อย
ถามพี่หน่อย
ถามพี่หน่อย ถามพี่หน่อย
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ชั้น เก้า นะครับ ตรงข้างหลังของผมจะมีประติมากรรมนูนสูงที่ออกแบบโดยอาจารย์ศิลป์ พีระศรีจะเห็นว่ามีคำประพันธ์อยู่ข้างล่างที่แต่งโดย Brother for Hilaire จงตื่นเถิดเปิดตาหาความรู้ เรียนคำครูข้าพเจ้าเฝ้าขยันจะอุดมสมบัติปัจจุบัน แต่สวรรค์ดีกว่าเราอย่าลืม ถามพี่หน่อยครับ พี่รู้สึกยังไงกับประติมากรรมที่อยู่ข้างหลังผมนี้ครับรู้ถึงความเป็นมาของประติมากรรมนี้ไหมครับ?